ครับวันนี้เดินทางไป ทุ่งยาวนะครับ ไปตลาดทุ่งยาว ตลาดเขาจะมีวัน จันทร์ กับวันพฤหัสนะครับแต่วันนี้ผมจะไปวันพฤหัสตอนเย็นนะครับท่านผู้ชม ไปหาพักพวกด้วยแล้วก็พลางแวะไปดูตลาดนะครับว่า เขามีของขายในตลาดเขาจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับว่าตลาดทุ่งยาวครับ ตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นๆติดถนน สายหลักจากเมืองตรังไปสตูลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมพร้อมกันนะครับ ก็ตอนนี้กำลังขับรถมาจาก สิเกา ก็ผ่านเมืองตรังมาแล้วก็ เข้าจากตรังก็ผ่าน สนามบินมาทางย่านตาขาว มาทางย่านตาขาวก็ไปจากย่านตาขาวก็มาถึงทุ่งยาวก็ประมาณสัก ยี่สิบกว่ากิโลนะครับท่านผู้ชม ก่อนจะถึงทุ่งว่าสตูล ทางไปสตูลนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลยนะครับโอเค แต่ก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง อำนาจ Channel ด้วยนะครับ ครับไปดูรอบๆนะครับ จุดนั้นครับตลาดตลาดทุ่งยาวแล้วครับซ้ายมือเป็นตลาดเปิดท้ายนะครับ นะครับตลาดเปิดท้าย ก็อยู่ริมถนน รถจอดอยู่ครับรถจอดอยู่ริมถนนเลยครับนี่ครับตลาดก็อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับติดถนนใหญ่เลยครับท่านผู้ชม ครับก็ตอนนี้ผมอยู่ในตลาดกับ ตลาดทุ่งยาวนะครับมีของกินมากมายนะครับท่าน ทั้งผลไม้ทั้งเสื้อผ้ามีครบนะครับอยู่หน้าโรงแรม ครับ ตลาดจะอยู่หน้าโรงแรมนะครับ มีเสื้อผ้าของกิน ครับ ครับไข่ต้ม ปลาสดๆกับปลาสดๆ มีนะครับขนม โอ้โหคนก็ใช้ได้นะครับไปดูปลาสดๆนะครับ ปลาสดๆ นะครับ ปลาสดๆนะครับ ครับอยู่หน้าโรงแรมนะครับท่านผู้ชมอยู่หน้าโรงแรม ต่อ <laughs> นะครับ อยู่ปากทางเข้าเลยครับจากปากทางเข้าเลยครับ อะไรนี่กะกะยำเหมืออะไรนี่
ยำโลโน่ยำม้อยแมงโกยำ
อ๋อยำล้อเนาะ
มะกรูดอาหารพื้นบ้านค่ะ
อ๋อ อาหารพื้นบ้านนะครับของหยงตานะครับ
พื้นบ้านค่ะขายดีนะคะขายหมดทุกวันจ้ะ
ของหยงตาครับ ขายหมดทุกวันเลยครับผมครับ
กันอร่อยทุกคำค่ะ
โอ้ อร่อยนะครับอร่อย
ค่ะ
ครับ มา ซื้อได้อุดหนุนได้นะครับอยู่ปากทางเข้าเลย ครับปากทางปากทางเข้าตลาดทุ่งยาวนะครับตลาด เปิดท้ายนะครับ อันนี้ก็มีนะ อ๋อลอตเตอรี่ก็มีนะครับลอตเตอรี่
พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย
ครับอ๋อพรุ่งนี้รวยเหรอ
พรุ่งนี้รวยค่ะพรุ่งนี้รวยค่ะ
อ๋อเนาะ อ๋อ น่ายนนะอันนี้เจ้าของตลาดนะครับเจ้าของตลาด จริงได้แล้วนะครับได้แล้วลอตเตอรี่ได้คนละใบกันแล้วนะครับ ได้ลอตเตอรี่แล้วสองใบ ครับมีทั้งผลไม้นะครับ มีผลไม้นะครับ นี่หน้าตลาดเลยครับอยู่หน้าตลาด ครับ มาอุดหนุนได้นะครับอยู่ติดถนนสายหลัก สายหลักทางไปสตูลนะครับทางไปสตูลนะครับ เดี๋ยวพาไป อีกจุดนะครับ จุด กางแกงก็มีนะครับข้าวแกงชาวอิสลามนะครับ อิสลาม ขนมผลไม้ อยู่หน้า อยู่หน้าโรงแรมคิวปิดแล้วครับ ยังหน้าโรงแรมคิวปิด ครับ อยู่ตรงข้ามกับตลาดสด วันพุธนะครับตอนเช้า ครับ น้ำอ้อย น้ำอ้อยหวานหวาน น้ำอ้อยหวานไหมน้ำอ้อย หวานนะน้ำอ้อยหวาน <laughs> ผลไม้นะครับ ผลไม้ ร้านกาแฟครับ
แล้วมาหมดแล้วเนี่ย
นะครับจุดนู้นก็มีนะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับ ในตลาดเลยครับ อืมอันนี้มี นะครับ เยอะมากครับท่านผู้ชม เยอะมาก ครับอยู่ติดถนนเลยครับ อยู่ติดถนนสายหลัก ก็เดี๋ยวเดินกลับไป ครับอยู่หน้าโรงแรมครับ อยู่หน้าโรงแรมคิวปิด ว่างี้ทำเสร็จแต่ว่า ครับไม่ครับขายดีนะครับเสื้อผ้าขายดี วันพฤหัสกับวันจันทร์ ครับพฤหัสกับวันจันทร์ตอนเย็นนะครับตั้งแต่บ่าย สองโมงถึง ทุ่มครับ โอ้ส้มขายดีมากนะครับ ส้มขายดีมากนะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับฝนไม่ตกนะครับฝน ฝนไม่ตกขายดีนะครับส้ม ครับ ขายไม่ทันเลยครับขายไม่ทันเลยกิโลละห้าสิบบาทสามสิบบาทหกสิบบาทนะครับขายไม่ทันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดทุ่งยาวนะครับ ตลาดทุ่งยาวเป็นตลาดเปิดท้ายวัน จันทร์กับวันพฤหัสนะครับ จะอยู่ติดถนนสายหลักนะครับสายหลักทางไป จากตรังไปสตูลนะครับจากตรังไปสตูลก่อนถึงทุ่งว่านะครับท่านผู้ชมก่อนถึงทุ่งว่า ครับ เป็นตลาดนัด มีที่จอดรถพร้อมนะครับก็อยู่หน้าโรงแรมอ่า อยู่หน้าโรงแรมเลยครับคุณผู้ชม มีของกินมากมายนะครับผลไม้ผลไม้นะครับขายไม่ทันเลยครับผลไม้นะครับยิ่งหน้าแล้งฝนไม่ตกนะครับคนเยอะ พอดีที่ทุ่งยาวจะมีเจ้าสวนเยอะนะครับท่านผู้ชม ครับก็ตอนนี้เวลาก็ เกือบ ประมาณเกือบห้าโมงนะครับท่านผู้ชม ตลาดก็จะเริ่มวันตอนประมาณเที่ยง เที่ยงถึงหก หนึ่งทุ่มนะครับท่านผู้ชมหนึ่งทุ่มครับผู้คนมากมายนะครับผู้คนมากมายครับก็จะเดินจับจ่ายใช้สอยนะครับแต่ว่าถ้าฝนตก ช่วงฝนตกนะครับแม่ค้าจะน้อยเพราะไม่ได้กรีดยางครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับท่านผู้ชมมาชมกันต่อครับโอเค ชมนะครับตอนนี้ผม อยู่สักพักแล้วครับอยู่ที่ตลาดทุ่งยาวนะครับตลาดก็จะอยู่ อยู่ติดถนนสายหลักนะครับถนนสายหลักอยู่หน้าโรงแรม หน้าโรงแรมคิวพีทนะครับท่านผู้ชมหน้าโรงแรม หน้าโรงแรมคิวพีทโอเทนนะครับ ถนนสายจากตรังไปสตูลนะครับท่านผู้ชมครับ ของกินมากมายนะครับท่านผู้ชมคนเยอะมากนะครับเดินคนตั้งแต่เที่ยง หกโมงก็ยังไม่หยุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆนะครับ ครับไปดูรอบๆนะครับ จุดนั้นครับตลาดตลาดทุ่งยาวแล้วครับซ้ายมือเป็นตลาดเปิดท้ายนะครับ นะครับตลาดเปิดท้าย ก็อยู่ริมถนน รถจอดอยู่ครับรถจอดอยู่ริมถนนเลยครับนะครับตลาดก็อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับติดถนนใหญ่เลยครับท่านผู้ชม อ่าครับ โอเคอีกไม่นานจะได้เดินทางกลับนะครับอีกไม่นานนะครับท่านผู้ชม นะครับ โอ้มากเลยครับ ก็ตอนนี้ กลับจากทุ่งยาวแล้วครับก็ตอนนี้เดินทางกลับนะครับ จากทุ่งยาวไปสีเกาประมาณก็ ห้าสิบกว่ากิโลนะครับหกสิบ หกสิบกิโลนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยว คอยไปติดตามชมคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ